สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับ Redmagic 8s Pro นะครับ Gaming Phone รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะต้องบอกว่าสเปคนี่คือ โอ้โห จัดเต็มมากทุกคน ในเรื่องของชิปเซ็ตเนี่ย ใช้เป็นตัว Snapdragon 8 Gen 2 The Last Version เลยนะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้นะครับว่า Snapdragon 8 Gen 2 เนี่ย โอ้โห มันเร็วและแรงมากๆเลย และก็ต้องบอกเลยว่าเกมทุกเกมบนโลกนี้นะ ที่อยู่บน Play Store เนี่ยรุ่นนี้สามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลอย่างแน่นอนนะครับผมการันตีได้เลย test มาแล้วรู้สึกประทับใจมากๆ แถมในเรื่องของงานวิดีโอนะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้ถ่ายวิดีโอได้ดีมากๆ ถึงแม้ว่าจะเป็น gaming phone นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเน้นในเรื่องของงานคอนเทนต์ มันก็สามารถตอบโจทย์ไปพร้อมๆกันได้เป็นอย่างดีเลยครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปเนี่ยยังไงผมก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามและกด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยละกันนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยจะยิ่งดีไปกันใหญ่เลย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมาชมรีวิวกันได้เลยครับ อย่างแรกนะครับเรามาดูกันที่น้ำหนักของตัวเครื่องกันก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับรุ่นนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ 228 กรัมนะครับส่วนในเรื่องของความหนาความบางเนี่ยจะอยู่ที่ 9.47 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับตามมาด้วยวัสดุของตัวเครื่องกันหน่อยไม่พูดถึงไม่ได้นะครับสำหรับเจ้าตัว Redmagic 8s Pro นะครับแกนกลางของตัวเครื่องเนี่ยหรือว่ากรอบของเขานะครับจะเป็นงานโลหะนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมั่นใจในเรื่องความคงทนและแข็งแรงได้เลยส่วนฝาหลังของตัวเครื่องนะ วัสดุของเขาใช้เป็นงานกระจกนะครับบอกไว้ก่อนเลยพรีเมียมมากๆส่วนลวดลายกราฟิกของเขาทุกคนเห็นไหมนี่นะครับมันจะมีประกายพุ่งๆออกมาทั่วฝาหลังไปหมดเลยแล้วส่วนที่เป็นประกายพุ่งๆออกมาตรงนี้นะครับทุกคนสังเกตดีๆเนี่ยว่ามันจะมีไฟ RGB แสดงสถานะด้วยถ้าเวลากลางคืนเนี่ยต้องบอกว่าเห็นได้อย่างชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของกล้องเนี่ยจะโผล่ขึ้นมาจากฝาหลังเลยนะมีกล้องไม่ใช่งานทั้งหมด3ตัวนะครับด้านบนสุดเลยเนี่ยก็จะเป็นแฟลช LED นั่นเองนะเรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยนะครับทุกคนเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับฝั่งซ้ายมือสุดเลยเนี่ยก็จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนั่นเองนะครับซึ่งรุ่นนี้การใส่ซิมเนี่ยสามารถใส่ได้2ซิมนะแต่ไม่สามารถเพิ่ม Memory Card ได้นะครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นไมค์สนทนาตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะครับตามมาด้วยลำโพงนะฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีปุ่ม Shadow Trigger นะครับนี่เลยด้านบนสุดกับล่างสุดนะครับแล้วก็ปุ่มนี้นะครับ Touch Sampling Rate ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 520 เฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียวนะครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวพัดลมระบายอากาศนั่นเองนะครับซึ่งพัดลมตัวนี้ก็จะมีไฟ RGB ด้วยนะเวลากลางคืนเนี่ยต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะครับพัดลมของเขาสามารถที่จะหมุนได้สูงสุดอยู่ที่ 20,000 รอบต่อนาทีเลยนะ ตามมาด้วยกับปุ่ม power นะครับแล้วก็จะมีไมค์นะครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นปุ่มที่เอาไว้เข้า game mode นั่นเองนะครับจะเป็นสวิตช์สีแดงเนี่ยกดเปิดไปได้เลยนะ ส่วนด้านบนของตัวเครื่องนะครับช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 ยังมีมาให้นะ ตามมาด้วยไมค์ตัวที่2นะครับแล้วก็ตามมาด้วยลำโพง ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องก็จะเจอกับพัดลมตัวที่2นะครับก็เป็นพัดลมที่แบบว่าฝั่งหนึ่งดูดเข้าฝั่งหนึ่งดูดออกอะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับโอเคครับทีนี้เรามาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันบ้างนะครับทุกคนขออนุญาตเริ่มจาก CPU ก่อนละกันนะครับเพราะว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยแหละสำหรับรุ่นนี้นะครับเลือกใช้ชิปเซตเป็นของ Snapdragon 8 Gen 2 The Last Version นั่นเองนะครับถ้าเป็นเมื่อช่วงต้นปีเนี่ยรุ่นที่ได้ใช้ชิปเซตตัวนี้นะเป็นตัว S23 Ultra เลยนะได้ใช้เป็นชิปเซตตัวเรือธงเลยนะครับซึ่งชิปเซตตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเร็วและแรงมากๆชิปเซตตัวนี้ clock speed สูงสุดจะอยู่ที่ 3.36 กิกะเฮิรตซ์เลยนะครับต้องบอกว่าในส่วนของ CPU เนี่ยเร็วกว่าตัว 8 Pro เนี่ยถึง 5% เลยนะและการทำงานของ CPU นะครับเป็นแบบ 8 หัวหรือว่า 8 core นั่นเองนะครับตัวแรกเนี่ยจะเป็น Cortex X3 1 หัวนะครับและตามมาด้วย Cortex A710 2 หัว Cortex A715 2 หัวและ Cortex A510 3 หัวนะครับในส่วนของการ์ดจอเนี่ยมาพร้อมกับ Adreno 740 นะครับซึ่งในส่วนของการ์ดจอเนี่ยก็เร็วและแรงกว่าตัว 8 Pro เนี่ยถึง 5% ด้วยกันนะครับนอกจากนี้นะครับก็มีชิปเซตเพิ่มเติมนะครับนั่นก็คือชิป Race Core 2 นะครับเอาไว้สำหรับการประมวลผลการเล่นเกมการแสดงไฟ RGB และคุณภาพเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้นนะเรามาดูกันที่ผลคะแนนAnTuTu กันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคนดูซิว่าคะแนนของรุ่นนี้จะได้ไปเท่าไหร่นะครับสำหรับคะแนนรวมเนี่ยได้ไปทั้งสิ้น 1,638,252 คะแนนนะครับคะแนนของ CPU นะครับอยู่ที่ 404,108 คะแนนแต่ว่าคะแนนของการ์ดจอเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับอยู่ที่ 636,537 คะแนนต้องบอกว่าเป็นคะแนนที่สูงมากๆทีนี้เรามาดูกันที่การเล่นเกมกันบ้างนะครับมาดูกันว่ารุ่นนี้เล่นลื่นหรือเปล่าผม test มาให้ดูเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 5 เกมนะครับเรามาดูกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนั่นก็คือเกม Asphalt 9 นั่นเองนะครับตัวนี้การตั้งค่ากราฟิกมาดูกันหน่อยทุกคน frame rate เนี่ยอยู่ที่ 60 นะครับคุณภาพของภาพเนี่ยจะอยู่ที่คุณภาพสูงนะผมปรับสุดเลยนะครับก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าภาพกราฟิกในเกมสวยมากนะครับเล่นได้ลื่นภาพเนี่ยไม่กระตุกเลยนะโดยเฉพาะฉากข้างทางนะครับที่เป็นตึกต่างๆเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเนียนตามากคือพอ CPU มันแรงเนี่ยเวลาเล่นเกมที่ใช้กราฟิกเยอะๆนะแทบจะไม่มีอาการสะดุดเลยครับใครชอบเกมแนวรถแข่งเนี่ยรับรองได้เลยว่าจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับเรามาดูกันที่เกมที่ 2 กันเลยนั่นก็คือเกม PUBG นะครับในส่วนของกราฟิกเนี่ยผมเลือกมาที่ Ultra HD นะครับในส่วนของ frame rate เนี่ยอยู่ที่ Ultra สำหรับเกม PUBG เรื่องของความลื่นไหลต้องยอมให้จริงๆครับไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เราหันซ้ายหันขวาหรือจะเป็นเวลาวิ่งก็ดีกระโดดก็ดีนะครับคือภาพมันดูไหลลื่นไปหมดเลยถ้าเครื่องไม่แรงจริงนะผมบอกก็เลยว่าปรับกราฟิกแบบนี้ไม่น่ารอดนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะนั่นก็คือการล็อกเป้าศัตรูเรากดบังคับทิศทางได้ง่ายมากถึงแม้ว่าจะเป็นระยะไกลก็ตามนะครับเอาเป็นว่าสำหรับเกม PUBG เนี่ยปรับกราฟิกสุดแบบนี้ก็ยังถือว่าเล่นได้แบบสบายๆเลยครับมาดูกันที่เกมที่ 3 กันบ้างนะนั่นก็คือเกม Arena Breakout คุณภาพกราฟิกเนี่ยผมเลือกมาที่ HDR HD นะครับ frame rate เลือกมาที่ Ultra นะแล้วก็เปิดการลดรอยหยักเพื่อปรับปรุงความเรียบเนียนของกราฟิกอีกด้วยนะครับสำหรับเกมนี้เป็นอีกเกมที่เครื่องไม่แรงจริงๆเนี่ยเล่นไม่ลื่นอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าเจ้าตัว Redmagic 8s Pro เครื่องนี้เล่นได้สบายๆเลยครับเวลาที่เราบังคับหันซ้ายหันขวาเร็วๆอะไรแบบนี้นะภาพไม่มีอาการสะดุดเลยหรือจะเป็นเวลาล็อกเป้าแล้ว pan ตามติดศัตรูก็ดูไหลลื่นมากๆภาพกราฟิกต่างๆภายในเกมเป็นอีกอย่างที่ทำให้ผมเล่นเกมนี้นะคือภาพในเกมเนี่ยต้องบอกว่ามันสวยมากทุกคนใครชอบเกมแนวทำภารกิจอะไรแบบนี้นะเดี๋ยวมาลองเล่นเกมนี้กันครับเกมต่อมาจะเป็นเกมแบบว่าพื้นฐานหน่อยนะครับนั่นก็คือเกม ROV นะข้อดีคือสามารถปรับกราฟิกสุดหมดเลยนะครับภาพ HD อยู่ที่สูงมากการแสดงผลอยู่ที่สูงมาก Particle อยู่ที่สูงมากตั้งค่าสนามรบอยู่ที่ระดับสูงนะครับเล่นแบบปรับสุดหมดเลยในเรื่องของสีสันหน้าจอต้องบอกว่าสว่างสดใสดีมากๆครับส่วนในเรื่องของการ touch นะโอ้โหต้องบอกว่า touch ติดมือดีมากทุกคนโดยเฉพาะเวลาที่เราบังคับเร็วๆซ้ายขวาอะไรแบบนี้นะครับหมุนตัวอะไรแบบนี้นะทำได้แบบว่าเนียนตามากโดยที่ช่วงเข้าตีไฟใหญ่ๆตลอดทั้งเกมนะครับ frame rate เนี่ยไม่ร่วงเลยครับถึงแม้ว่าจะปรับสุดก็ตามนะอยู่ที่60 นิ่งๆตลอดเวลาเลยหรือถ้าใครจะบันทึกหน้าจอไปด้วยเนี่ยก็ยังไหวอยู่นะเกมสุดท้ายนะครับจะเป็นเกม Free Fire แล้วทุกคนกราฟิกอยู่ที่ระดับสูงนะครับคมชัดระดับสูงอยู่ที่ขั้นสูงนะ Shadow เป็นแบบเปิดนะครับ frame rate สูงอยู่ที่ขั้นสูงซึ่งจากการที่ลองเล่นมานะครับถึงแม้ว่าจะปรับสุดทุกอย่างแต่อาการหน่วงเนี่ยแทบไม่มีเลยครับกราฟิกสวยเล่นได้ลื่นมากๆเวลาวิ่งภาพดูเนียนตาดีเลยทีเดียวครับวิ่งแล้วเปลี่ยนทิศทางกระทันหันก็ยังไม่มีอาการสะดุดเลยเวลาล็อกเป้า pan ซ้าย pan ขวาหรือหมุนตัวอะไรแบบนี้นะตรงนี้ผมว่าทำได้ดีมากนะครับการบังคับทิศทางก็บังคับง่ายติดมือดีด้วยซึ่งหลังจากที่ผมเล่นเกมมาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งนะครับความร้อนหลังจากการเล่นเกมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ36องศานะแล้วมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 35.5 35.9 ประมาณนี้สำหรับผมแล้วนะไม่ถือว่าร้อนเลยครับเพราะว่ารุ่นนี้มีระบบระบายความร้อน Ice 2.0 Multi Dimensional Cooling System นะครับที่ได้รับการปรับปรุงด้วยเจลนำความร้อนสูงและ composite graphene นะครับซึ่งแผ่นกราฟินที่ปรับปรุงใหม่เนี่ยจะถูกรวมไว้ใต้หน้าจอนะครับเพื่อกระจายความร้อนทำให้หน้าจอเนี่ยมันเย็นลงนะครับซึ่งสามารถลดอุณหภูมิได้ถึง 2 องศาเลยนะระหว่างการชาร์จและการใช้งานโทรศัพท์โดยรวมและยังมีพัดลมระบายความร้อนที่สามารถหมุนได้ถึง 20,000 รอบต่อนาทีอีกด้วยมาถึงเรื่องของ RAM กับ ROM กันแล้วนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะมีตัว RAM 12 กิกและ RAM 16 กิกนะครับในส่วนของ RAM เนี่ยจะเป็นแบบ LPDDR5X นะครับและก็มีฟังก์ชันขยาย RAM เพิ่มเติมได้สามารถแปลงได้สูงสุดจะอยู่ที่ 10 กิกเลยเท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของ RAM เนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ 22 กิกและ 26 กิกเลยครับแล้วก็ในส่วนของ ROM นะครับให้ความจุมาที่ 256 กิกนะครับและอีกหนึ่งความจุก็คือ 512 กิกนั่นเองในส่วนของ ROM นะครับข้อดีก็คือ ROM ของเขาเป็นแบบ UFS 4.0 เลยนะเพราะฉะนั้นแล้วการอ่านเขียนข้อมูลเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะทำได้เร็วอย่างแน่นอนนะครับเรามาดูกันที่ประสิทธิภาพการอ่านเขียนกันหน่อยนะครับผม test มาให้ดูเรียบร้อยแล้วครับซึ่งค่าต่างๆก็จะได้ประมาณนี้เลยในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android 13 นะครับแล้วก็มีการครอบทับด้วย Redmagic OS 8.0 นั่นเองครับในส่วนของ Wi-Fi เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะรองรับได้ 3 ความถี่เลยครับ 2.4 GHz 5.0 GHz หรือ Wi-Fi 6 ก็สามารถรองรับได้ทั้ง 3 แบบเลยครับเรามาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันบ้างนะครับโอ้โหต้องบอกว่าหน้าจอของเขามันเหมาะกับการดูคอนเทนต์มากๆหรือจะเล่นเกมก็เหมาะมากๆเช่นเดียวกันเพราะว่าหน้าจอของเขาเนี่ยทุกคนเห็นไหมไม่มีติ่งกล้องมารบกวนสายตาเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นจอที่แบบว่าดูโล่งตามากๆส่วนภายในของหน้าจอเนี่ยใช้เป็นจอ AMOLED นะครับมาพร้อมกับขนาดหน้าจอใหญ่บิ๊กเบิ้มเลย 6.8 นิ้วความละเอียดของหน้าจอจะเป็น Full HD Plus นะครับส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอให้มาที่ 400 ppi เลยเป็นหน้าจอที่มีความละเอียดสูงมากๆในส่วนของ refresh rate นะครับรุ่นนี้สูงสุดจะอยู่ที่ 120 Hz นะครับสามารถตอบโจทย์ให้กับสายโซเชียลได้เป็นอย่างดีเลยแล้วก็ในส่วนของ feeling การ touch นะผมบอกได้เลยว่ามันดูเนียนตามากๆนะครับในส่วนของ Touch Sampling Rate ก็ให้มาดีไม่แพ้กันนะครับสำหรับรุ่นนี้จะอยู่ที่ 960 Hz เลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอ้โหสายเกมนะครับมันสามารถตอบโจทย์ได้ดีมากๆค่าความสว่างของหน้าจอนะครับรุ่นนี้สูงสุดจะอยู่ที่ 1,300 นิตเลยครับคุณสามารถเอาไปใช้งานกลางแจ้งเนี่ยได้แบบสบายๆเลยครับขอบเขตสีของค่า DCI P3 จะอยู่ที่ 100% เลยนะส่วนพื้นที่การแสดงผลของหน้าจอโอ้โหต้องบอกว่าพื้นที่เยอะมาก 83.7% เลยครับ แล้วก็บนหน้าจอของเขานะผมชอบอย่างหนึ่งคืออัตรา refresh rate ของหน้าจอเนี่ยถ้าเราเปิดใช้งานเท่าไหร่ มันก็จะแจ้งไว้บนหน้าจอให้เราทราบด้วย อันนี้ถือว่าดีมากๆ เรามาดูกันที่กล้องหลังกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนนะกล้องหลังของเขาความละเอียดสูงสุดจะอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 1.88 นะ ในส่วนของเซ็นเซอร์เนี่ยใช้เป็นของ Samsung GN5 นะครับ ขนาดของเซ็นเซอร์จะอยู่ที่1ส่วน 1.57 นิ้วนะครับ กล้องตัวที่ 2 จะเป็น wide angle นะครับ อยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 นะครับ กล้องตัวสุดท้ายเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับ ในส่วนของกล้องหน้านะครับให้ความละเอียดมาที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่กล้องหน้ากันก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับกล้องหน้าเนี่ยผมว่าอาจจะอยู่ที่ระดับพอถ่ายได้นะครับ ความคมชัดมันอาจจะไม่ได้ดีมากทุกคน ทีนี้มาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างนะครับสำหรับกล้องหลังเนี่ยการถ่ายคนสีสันความสว่างสดใสดีมากนะครับไม่มืดเลย ไม่คิดว่าจะถ่ายได้ดีขนาดนี้นะครับเพราะเป็นมือถือสายเกม ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยมือถือสายเกมมันจะไม่เก่งเรื่องกล้องอยู่แล้วนะครับแต่ณเวลาที่ผม test การถ่ายรูปเนี่ยคือแดดมันไม่มีเลยนะ ผมชอบตรงที่ว่าโหมด Beauty เนี่ยมีมาให้ใช้งานด้วยนะครับการถ่ายด้วยโหมดปกติจะมี HDR มาให้ใช้งานนะครับแต่ว่าโหมด Portrait เนี่ยจะไม่มี HDR มาให้ใช้งานนะ การถ่ายวิวเนี่ยผม test มาให้ดูจะมีทั้งกล้องหลักและกล้องวายนะครับค่า white balance ก็อาจจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะค่าแสงของกล้องหลักเนี่ยจะดูสว่างมากกว่ากล้องวายนะครับส่วนความคมชัดเนี่ยผมถือว่าคมชัดด้วยกันทั้ง2เลนเลยครับส่วนการถ่ายระยะใกล้เช่นการถ่ายดอกไม้ก็ถ่ายได้ชัดเจนดี สีสันสว่างสดใสดีมาก การถ่ายด้วยโหมดกลางคืนก็ถ่ายได้ชัดเจนดีครับ ภาพสวยสว่าง ผม test มาให้ดูเนี่ยจะมีระยะ 1x และ 2x นะครับแต่ที่ชัดที่สุดเนี่ยจะเป็น 1x นะครับในส่วนของวิดีโอนะครับรุ่นนี้จริงๆแล้วเนี่ยสามารถอัดได้ไปจนถึง 8K เลยนะแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าความละเอียดที่เยอะขนาดนี้คงจะไม่ค่อยมีใครใช้กันหรอกนะครับสำหรับความละเอียด 8K เนี่ยมันถ่ายได้ชัดมากนะเพียงแต่ว่าเวลาที่เราเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยมันไม่เหมาะเพราะมันจะมีอาการสั่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมาดูคลิปวิดีโอที่สามารถตอบโจทย์ได้อย่างดีดีกว่านะครับคลิปแรกจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับเปิดกันสั่นได้ด้วยนะในเรื่องของงานวิดีโอนะครับต้องถือว่าถ่ายได้ชัดเกินคาดไปเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะการถ่ายกลางแจ้งกลางแดดอะไรแบบนี้ สีสันและความสว่างของวิดีโอทำได้ดีมากๆเลย คลิปที่ 2 จะเป็น 4K 60 frame rate นะครับ 60 frame rate เนี่ยก็ยังสามารถเปิดกันสั่นได้ด้วยนะ ก็ยังคงชัดเจนเหมือนเดิมครับเพิ่มเติมคือความลื่นไหลของวิดีโอ ประทับใจในเรื่องของการสั่นมากทุกคนไม่น่าเชื่อว่ามือถือสายเกมจะถ่ายวิดีโอได้นิ่งขนาดนี้นะครับและที่สำคัญเลยสีสันวิดีโอสว่างสดใสดีมากๆ ส่วนถ้าใครไม่อยากได้ไฟล์ 4K นะครับรู้สึกว่าไฟล์มันมีขนาดค่อนข้างใหญ่ คุณจะอัดที่ 1080p 30 frame rate ก็ได้ หรือจะเป็น 1080p 60 frame rate ก็ได้นะ ถ่ายได้ดีไม่แพ้กับพวก 4K เลยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการสั่นเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับวิดีโอ นิ่งมากเวลาเดินเนี่ยอาการสั่นแทบจะไม่มีสีสันของวิดีโอก็สว่างสดใสดีด้วยครับเรามาดูกันที่เรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับทุกคนแบตเตอรี่ให้มาจุใจนะครับอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์ทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันสามารถใช้งานได้จบวันอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าคุณจะไปเล่นแบบว่าทั้งวันอะไรแบบนี้มันก็ไม่ไหวนะ <laughs> ตัวเครื่องของเขาเนี่ยยังรองรับการชาร์จถึง 65 วัตต์อีกด้วยนะครับต้องบอกว่าเร็วอย่างแน่นอนเรามาดูกันที่เรื่องของงานลำโพงกันหน่อยนะครับจะไม่ test ก็ไม่ได้นะเพราะว่าผมได้ลองฟังเสียงลำโพงแล้วคือมันดังได้ไพเราะมากๆโดยเฉพาะในเรื่องของเสียงเบสนะโอ้โหกระแทกใจผมอย่างแรงเลยระบบเสียงของรุ่นนี้นะครับเป็นระบบเสียงของ DTS X Ultra นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงในเรื่องของคุณภาพเลยนะครับผมต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิปเดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
คือหึงเมื่อใครใกล้เธอสองคือพาเวลาห่างกันสามคิดถึงเธอทุกวันเพื่อนกันไม่เป็นแบบนี้สี่คืออยากสบตาส่วนข้อห้าน่ารักสิ้น
เรามาดูกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องกันบ้างนะครับดูซิว่าเขาแถมอะไรมาให้เราบ้างนะครับชิ้นแรกเลยเนี่ยจะเป็นหัวชาร์จนะครับหรือว่าอะแดปเตอร์นั่นเองซึ่งอะแดปเตอร์ของเขาสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดจะอยู่ที่ 65 วัตต์เลยครับชิ้นที่ 2 จะเป็นสาย USB ซึ่งหัวของเขาเนี่ยจะเป็นหัว Type C นะแล้วก็เป็นแบบ C to C ด้วยนะครับชิ้นต่อมาก็จะเป็นเคสนั่นเองนะครับเคสของเขาเนี่ยจะเป็นเคสแบบแข็งนะเป็นแบบใสๆนะครับแล้วก็จะมีพวกเข็มจิ้มซิมคู่มือการใช้งานก็ประมาณนี้ครับและนี่ก็คือรีวิวนะครับเจ้าตัว Redmagic 8s Pro นะครับบอกกันเลยว่าเกมทุกเกมบนโลกนี้รุ่นนี้สามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า CPU ก็ได้เป็นตัวแรงอย่างตัว Snapdragon 8 Gen 2 นะครับ The Last Version นะครับคะแนน AnTuTu ก็ซัดไปอยู่ประมาณ 1.6 ล้านทุกคน <laughs> ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะมันสามารถเล่นเกมได้อย่างแน่นอนนะครับเล่นได้แบบลื่นๆด้วยส่วนในเรื่องของงานวิดีโอผมบอกก็เลยว่ามันเกินคาดไปเยอะนะครับใครที่เน้นในเรื่องของการเล่นเกมด้วยสร้างคอนเทนต์ด้วยนะครับรับรองได้เลยว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับสายเกมเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับสวัสดีครับ